Hi student, welcome to Mathematics Lesson Unit eight Measurement of Weight and Capacity. สวัสดีค่ะนักเรียน ในคาบนี้เราจะเรียนบทที่ แปด นะคะ การวัดของอะไรคะ น้ำหนักและความจุนะคะ นักเรียนคะ เรามาทำคณิตคิดเร็วพร้อมกันนะคะนักเรียน Number one, seventy-two divided by four equal eighteen. Number two, seventy-five divided by three equal twenty-five. Number three, fifty-four divided by two equal twenty-seven. Number four, ninety-seven divided by six equal sixteen remainder one หรือ สิบหก เศษหนึ่งนะคะนักเรียน Number five, forty-eight divided by seven อันนี้ก็คือหารไม่ลงตัวเหมือนกันนะคะ ก็คือเหลือเศษ จะเป็น six remainder six เหมือนเดิมนะคะนักเรียนก่อนเข้าสู่บทเรียน ทบทวนคำศัพท์พร้อมกันนะคะ weight น้ำหนัก scales เครื่องชั่ง measure การวัด contain บรรจุ กิโลกรัม กิโลกรัม เฮกโตกรัม เฮกโตกรัม quantity ปริมาณ weight ชั่งน้ำหนัก weight ตัวนี้เป็นคำกริยานะคะนักเรียนก็คือ verb capacity ความจุ volume ปริมาตร กรัม กรัม มิลลิลิตร มิลลิลิตร Liter ลิตร ขีด ขีด Hold จุ Table of Weight หน่วยของการชั่งน้ำหนักนะคะ หรือหน่วยเกี่ยวกับน้ำหนัก one thousand grams equal one kilogram หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ten ขีด equal one กิโลกรัม คือสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม one hundred grams equal one ขีด หนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีด one ขีด equal one hectogram หนึ่งขีดก็เท่ากับหนึ่งเฮกโตกรัมนะคะนักเรียน The liter and milliliter are the units for measuring volume. ลิตรและมิลลิลิตร คือหน่วยที่ใช้ในการวัดปริมาตร Table of volume one thousand milliliter equal one liter ก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง ลิตรนะคะนักเรียน Comparing capacity Comparing capacity ก็คือการเปรียบเทียบความจุนะคะนักเรียน ขวดน้ำมันองุ่นใช่ไหมคะ มีใครไม่รู้จักไหมคะนักเรียน ไม่น่าจะมีนะ The oil bottle holds two hundred twenty-five milliliters of oil. The oil bottle holds two hundred twenty-five milliliters of oil. ก็คือขวดน้ำมันพืชเนี่ยจุได้ถึง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะนักเรียน มาดูอีกภาพหนึ่ง เขาใช้คำว่า the syrup bottle ก็คือขวดน้ำหวานนะคะ The syrup bottle holds two hundred fifteen milliliters of syrup. The syrup bottle holds two hundred fifteen milliliters of syrup. ก็คือขวดใส่น้ำหวานนะคะจุน้ำหวานได้ สองร้อยสิบห้า มิลลิลิตรนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูต่อนะคะ The oil bottle has the larger capacity. The oil bottle has the larger capacity ก็คือขวดที่ใส่น้ำมันทำไมคะ จุมากกว่าใช่ไหมคะ The larger ก็คือมากกว่า There is less syrup than oil. There is less syrup than oil หรือเขียนอยู่ว่าอะไรคะ มีอะไรคะนักเรียน ขวดน้ำหวานเนี่ย น้อยกว่า หรือจุได้น้อยกว่าขวดที่ใส่น้ำมันนะคะนักเรียน หรือ There are ten milliliters more oil than syrup ก็คือมีอะไรคะลูก ขวดน้ำมัน จุได้มากกว่าเท่าไหร่คะ จุมากกว่าขวดน้ำหวาน สิบ มิลลิลิตรนะคะนักเรียน Exercise แบบฝึกหัด เรายังอยู่ในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะนักเรียน Compare the quantity of the pairs of items below. ให้นักเรียนเปรียบเทียบปริมาณนะคะจากรายการด้านล่าง Underline the ones that are greater. ให้นักเรียนขีดใต้ปริมาณที่มากกว่านะคะ Number one, five liters of water. น้ำจุได้หรือมีน้ำอยู่เท่าไหร่คะ ห้า ลิตร Six liters of oil แต่น้ำมันมีกี่ลิตรคะ หก Six liters of oil are greater ก็คือมากกว่า Number two, one liters of acid ก็คือมีกรดเท่าไหร่คะ หนึ่ง ลิตร one hundred milliliters of milk แต่นมมีเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นักเรียนจำได้ไหมคะ one thousand milliliter equal one liter ดังนั้น one liter of acid are greater ก็คือมากกว่า Number three, one thousand liters of oil น้ำมันมี หนึ่งพัน ลิตร one hundred liters of coke แต่โค้กมีแค่ หนึ่งร้อย ลิตร ดังนั้น one thousand liters of oil are greater ก็คือมากกว่า Number four, six liters of Kerosene ก็คือน้ำมันก๊าซมีเท่าไหร่คะ หก ลิตร ten milliliters of milk แต่นมมีเท่าไหร่คะ สิบ มิลลิลิตร six liters of kerosene ก็คือ are greater มากกว่านะคะ Number five five hundred milliliters of milk นมมีเท่าไหร่คะ ห้าร้อย มิลลิลิตร five liters of water แต่น้ำมีเท่าไหร่คะ ห้า ลิตร ดังนั้น five liters of water are greater มากกว่านะคะนักเรียน นักเรียนคะ เรามาสรุปบทเรียนในคาบนี้นะคะ เราเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียน Compare the อะไรคะ the capacity ก็คือการเปรียบเทียบความจุนะคะนักเรียน ในคาบนี้คุณครูขอให้นักเรียนนำบทเรียนที่เรียนมานะคะนำกลับไปอ่านทบทวนนะคะนักเรียน และที่สำคัญก็คืออย่าลืมท่องคำศัพท์ท้ายบทนะคะนักเรียน แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ